สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้พ่อพงจะพามาชม บัวดินครับ บัวดินพ่อพงปลูกไว้บนดาดฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสีเหลือง แล้วก็เอาใส่ไว้ท่อซีเมนต์ตรงกลางนี้ก็จะมีต้นผักหวานป่าอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ มันเพิ่งบานไปเมื่อต้นเดือนนะครับ คราวนี้อีกชุดหนึ่งมันก็บานขึ้นมาเพิ่มนะครับนี่ครับชุดที่บานไป ตอนต้นเดือนเมล็ดก็เริ่มจะแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะเก็บเมล็ดตัวนี้นะครับ ของสีเหลืองเนี่ยนะครับ ไปหว่านนะครับพ่อพงจะหว่านไว้ทั่วๆสวนเลยนะครับ ให้มันเกิดแซมตามต้นไม้ต้นพืชผักของเราครับ มันจะได้สวยๆนะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาชมนะครับ อันนี้บัวดินที่พ่อพงปลูกไว้บนดาดฟ้านะครับ มีหลายสีครับ มีสีชมพูด้วย สีขาวด้วยนะครับ ตอนนี้ที่บนดาดฟ้าบัวดินกำลังบานสวยงามมากเลยครับ ส่วนหน้าบ้านพ่อพงเพิ่งตัดใบไปเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงมาชมเลยนะครับ บัวดินบนดาดฟ้าพ่อพงครับ นี่ครับคือบัวดินสีเหลืองขมิ้นนะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้บนดาดฟ้านะครับ นี่เห็นไหมครับ เมล็ดมันนะครับ คือเมล็ดบัวดินนะครับกำลังจะแตกครับ คือตรงนี้นี่มันบานไปครั้งสุดท้ายช่วงต้นเดือนมิถุนาครับ ช่วงต้นเดือนนั่นแหละครับ มันบานไปแล้วคราวนี้เมล็ดมันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้สีดำๆเนี่ยคือเมล็ดนะครับเนี่ยครับ มันใกล้ร่วงแล้ว เดี๋ยววันนี้พ่อพงจะเก็บไปหว่านตามสวนนะครับ เพื่อว่าจะให้มันเกิดไปทั่วสวนเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับ นี่พ่อพงปลูกไว้ใน กระถางซีเมนต์นะครับ ที่พ่อพงปลูก ผักหวานป่าไว้นะครับ กระถางนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นผักหวานป่า แล้วก็ มีต้นมันเบอรี่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ ในกระถางนี้ก็มีอยู่3อย่างนะครับ คือมีมันเบอรี่นะครับ นี่ครับ เอาดูชัดๆเลย แล้วก็ผักหวานป่าครับ แล้วก็ รอบกระถางก็จะเป็นบัวดินครับ นี่ครับ นี่กระถางนี้สวยมากเลยครับเวลามันบานครับ อันนี้พ่อพงจะมาเก็บเมล็ดของดอกบัวดินนะครับจะเอาไปหว่านหลังบ้านครับ นี่ครับมันบานแล้วนะครับดึงไม่ได้ถ้าดึงนี่มันจะร่วงลงพื้นเลยครับพ่อพงจะมาเก็บแบบนี้ครับ เพราะมันบานมันแตกแล้วนะครับแตกออกจาก นี่ครับออกจากฝักมันแล้วแบบนี้ครับ นี่ครับ มีแต่มันจะร่วงลงพื้น นี่ครับ เก็บเมล็ดบัวดินครับ พ่อพงจะเอาไปหว่านให้ทั่วๆสวนเลยนะครับมันจะได้สวยๆไปสลับไว้ในป่า ผักหวานป่าดอกกระเจียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดีกว่าให้วัชพืชมันขึ้น นะครับ แต่หลายต้นอยู่นะครับอย่างเงี้ย ต่อไปรอบๆบ้านก็จะเหลืองอลามไปด้วยบัวดินครับเราจะปลูกแบบธรรมชาติครับ เอาหว่านไว้ ผสมปนเปไปกับ พืชผักต่างๆที่เรามีอยู่รอบบ้านนะครับ นี่ครับเมล็ดบัวดินครับ คราวนี้หลังจากเก็บเมล็ดมันแล้วนะครับ พ่อพงก็จะมาถอนอันนี้ออกนะครับเนี่ยก้านดอกมันเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าถอนออกเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นดอกเร็วขึ้นนะครับ ก้านดอกที่เราเก็บหมากมันไปแล้วเนี่ยพ่อพงจะดึงออกนะครับ ต้นที่เป็นเมล็ดนี่ จะเป็นแต่สีเหลืองขมิ้นนี่นะครับที่มีเมล็ด ให้เราขยายพันธุ์แต่ว่าการปลูกเมล็ดนี่กว่าจะเป็นดอกก็ใช้เวลานานครับ ก็คือ2 ปีโน่นแหละครับ ถึงจะเป็นผลติดดอกครับ รอให้หัวมันสมบูรณ์หัวมันโตเต็มที่ก่อนนะครับแล้วมันถึงจะเป็นดอกแต่ว่าถ้าเราปลูกด้วย หัวมันนะครับ มันก็จะทำให้เป็นดอกเร็วขึ้นครับ เอาหัวไปปลูกนี่ก็คือเป็นดอกเลย แต่ว่าถ้าใช้เมล็ดนี่ก็2 ปีครับ นี่ครับเห็นไหม ก้านมันครับ ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่าครับเนี่ย รสชาติมันก็ เหมือนกับ คล้ายๆต้นหอมอะครับผมลองเคี้ยวๆดูเนี่ยครับน่าจะพูดถึงน่าจะกินได้เนาะ เนี่ยเอาไปผัดน้ำมันหอยคงอร่อย เดี๋ยววันหลัง ลองพ่อพงศึกษาดูก่อนครับถ้ากินได้พ่อพงจะลองเอาไปผัดดู ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ